ปัดขี้ดินออกให้น้อง สบายดีเด้อพี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะสบายดียามแลงพี่น้อง อุ้มไปโลดไปเล่นน้ำพ่อเหอะไปไปอยู่น้ำพ่อเนี่ยไป เล่นแต่ขี้ดินทราย เล่นผู้เดียวก็เล่นนั่งเล่นเอื้อยกันอยู่ผู้ใดอยู่กระท่อมน้อยผู้ แน่ดอกไปแล้ว
ข้างนี้เป็นขี้ดิน
<laughs> ยังถือไปอยู่ดอก ให้เธอถือไปโลด โอ้ย หาพ่อพูดไปหาอีพ่อ นิดย่อพี่แล้วนิดเอามาคลิปทู่นั่น ใส่มา น้องนัชชาก็ถือเข็มไปแล้ว หากะไข่แน่ เท่าแม่ก็หากะไข่แน่แม่ย่าก็ได้
มันก็เจ็บอยู่
เออเจ็บเจ็บมองฉีดยา
บ่แม่นเจ็บ
เออใจยังเจ็บอยู่ เฮาน่ะเจ็บบ่อนฉีดยา
ฉีดยาบ่หุ้มบ่พอจะเป็นใส่
เออเจ้าคือว่าแล้วตอนเจ้าซักอะเจ้าเนียนๆเนาะ ของเนยซื้อหยังมาเล่นนี่แหละ เดี๋ยวอุ้มไปพออ้ายอุ้มไปพอ ทุ่งเสะทุ่งเสะอยู่อ้ายก็ได้ น้องเนยน้องนัชชาสบายดีป่ะลุง
สบายดีป่าลุง
ใครแน่แล้วบ่นัชชา
จอกให้ด้วย
ฮะเป็นอะไร นัชชา ใครแน่อยู่บ่ เนยเป็นอะไรเนย
มันเป็นหยัง
ซื้อหยังมาเล่นนี่
ไม่เห็นจอกให้อยู่ เว้ย
ได้ยัง
มาเกาหลี
ไปน้องหลีได้มาม่าเกาหลี เบิดนี่ก็ ช่องละ30 บาท
70 บาท ก็เจ็ดช่องละ35 บาท
หานใหญ่นะ เก็บผักอันนี้ให้นี่เก็บผักไปได้ไหมหลี ผักอีกผักอัน โหระพา
เฮ็ดก็เอาไปเฮ็ดอีกบ่บัดนี้
โอ้ยเพชรผักอันนี้มันบ่ได้เพชรเฮิงเด้
มันสิกินได้บ่เด้
ได้ สนิทจิ๊บจิ๊บ
โหระพาเขาก็งามงาม หนอที่สองแต่บ่ออกอีกบ่ หนอที่สาม ใหม่เฮา พากันมากินอยู่พี่บัดนี้ ปลามันแซมสีมาส้นเนาะแถวนี้นะเนาะเหี่ยว
มาเด้อมาเด้อ
กินหญ้ากินหยัง
อาทิตย์มังกร
มาเกาลัดเกาหลีนี่ ถูดอก
ที่มันก็หาดอกกะลัดกะลี
เอา
ชิมชิม
อุ้ยอุ้ยลูกคอย
โอ
เอาแล้ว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 
้
เกือบมันเด้เพิ่น
ไอ้จอบเข้ามา
เพชรอะไร
ฮะ จะได้ไอ้จอบเข้ามานี่
โอ้สิบ่ฮ้อนเท่ากับดูบ่อยู่ข้างกันนะ
เป็นอะไร
โถพี่น้องเอ้ยเกาหลีมาอยู่อันเกาหน้าแหละบัดนี้มาอยู่แจ้หน้าแหละ
เป็นยังไง
มาแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบ่
สบายดีเด้อพี่น้อง
คมนั่นนะคะ
ฮะ
ผม
ผักอีหุ่มอ่อนบ่น่ะสู แม่นบ่น่ะ
เออ
พ่อหย่อยอยู่ใส่บ่
พี่น้องไปใช่เนาะ อะไรมา เบิ่งลูกก็ได้จะลูกไปดำนะบ่ได้เด้
เป็นได้ดอก น้ำตาพานหน่วยเลยเนี่ยเห็ดเส้นแล้ว
เนยอะนะ
ตายดอก
เป็นหลังน้ำกินมาวะ
บ่กินดีกว่า
เฮาสิเต้นลำวงลำวงลำวง
โอ้พอเหี่ยวคือสู่ขนาดแทบป๊อดถูกมือเลยบาดนี้เอ้า
กินทีเดียว จบเลยนี่ กินล้ำไม่ได้
ได้เนยเธอลบแล้วบ่
มันหักเพชรบ่เฮิงมามาอันนี้นะ โอ้โหโอ้ไป
สั่งลง
ซักระบาดนี่
ปากของเราแดง
เอ้า
ปากจนแดง
เรากินแซ่บๆ
พ่อหรือเหี่ยวเอ้ยยันเสียเพาะ ผูกมาห้ามหน่อยได้แต่แงนเบิ่งพ่อ
กินบ่น้ำ
พ่อเข็มยาก่อน
แท่นเกาหลีก็สุประเทศบ่สุ ตักมาให้หน่อยนี่
แข่งกะลี
ตักมา
น่าสิไหวลูก
บ่กินแล้วกู ยอมแพ้แล้วเบิ่งสีสันเลย
เล็กน้อยกินมาได้
มัน
แม่มบ่ได้ลูก
เดี๋ยวอาตกจักตี้
เพชรเพชร
เดี๋ยวแกลูกตกตี้
ยังตักเอาเลยลงคือเก่า
คือกระเตื้อยอยู่นี่ ปากแดงเลย
บริษัทได้ก็จะได้กินน้ำซุยเด้อ
พ่ออะไรนะจ๊ะ
ตักให้เสร็จกระทะ กูยืนมาให้กูตักเองกูได้กินทั้งสามเจ้า
นี่ เออหลีซื้อมาอั่น
เหมือนเด็กน้อย
ต้องอีกคำหนึ่ง
ให้คนกินโดยเฉพาะ ลีดบ่หีบบ่หาเลยเนาะ
เท่าไรนี่
ตักให้
ซองเท่าไร
35 บาท
สองซองมัน
อย่าคืนถ้าอย่าคืน
บ่ลูก พอกับเพชรคือกันลูกไปก่อน
ล้างมือนะเฮียโอ้ย พอก็ได้
เล็บน้ำ ยา
<laughs>
ตีลังกาพี่ยา
อย่าเฮ็ดให้ลูกเบิ่งนะไอ้เหี่ยวนี่ โอ้ ไว้นะได้เฮ็ดมาลีดดอก
นี่ยังแดด
มันยังแดดเลย
ถ้าเริ่มผมเลยนะ
เฮ้ยเฮ้ยบ่ห้ามอย่า
ถ้าจะอมน้ำแข็งไว้เบิดมือ
ตักเอา
กินน้ำเข้าไปแห้งพิษ
เพชรเลยแหละเอามาแห้งกับเพชรตื่มแม่เนาะฮัม
ถ้าน้ำเย็นฮะเลย ทูรีดด้วย ทูชอบด้วย
สู้ๆ อันศพภาษาไทยอันคือคนตาย อันศพภาษาลาวคือปาก ปากกับลิ้นบ่เนย
เออ
กอดขาไอ้ดอกไว้ กอดไอ้ดอกไว้เด้อ
น่านโกรธเจ้าของอันนี้
กันหน่อย หืม จังได้ลูก พอ วายฮอดพุ่นด้วยหาแจ้พุ่นด้วย
กิด
วายไปฮอดพุ่นด้วย
นี่ เอาดูก็บอกเลยนะ
โอ้ โหโหโหสลางไงเฮ็ดล่ะซุ เออ ออกกำลังกายไปในโตได้นี่
อย่าเอาเบิดเด้อ
ปลาซิวก็มีแต่ตัวใหญ่ๆมันตื่น
เอาไม่ไอ้ดอก ก็เหลียจะน้ำตา
ให้ดอกว่าหึมันยังแดดอยู่แล้วอ่ะ หากน้ำใสปานนี้
น้ำตาเหลียออก น้ำตาเหลียออก
ป้ากินน้ำเข้าไป
ฮะเป็นแห้งบ่ ไปหากอดไอ้ดอกไว้ไป
เสียผดปาก
เนยเนยเอาน้อง ย่อขึ้นเทิงเลย
อืมได้
ลิ้นบาดบ่ <laughs> เชื่อคิวให้เมียอีกโอ้ย
จอกเอาเมียนเงินเจอหลาย
เป็นอะไรคือว่าดอกซ้ำนี้ดอกว่าหัวมันเลือดเลยได้ดอก
จับโยนลงแล้ว
ไม่ได้กินน้ำแข็งเลย
เบิดเอา เก็บไปล่าง
บ่เฮ็ดลูกบ่เฮ็ด
อ๋อ
เนยเอาเฮ็ดแล้ว พออยากโดดน้ำสิได้แล้วนะ
โดนทำไมน้ำ แรงอยากเข้าแรงไม่อยากเพชรเลย
พอหนาใหญ่ขึ้นมาแล้วบัด ตรีนี่ได้ทนกว่าหมูเนาะ
ชมอยากสิลูก
มึงหายบ่ลีด ตามคือเปียก
เอาน้ำมา เอามา
ไปลีดให้นะห้ามโอเอาเร็ว
พอผู้ไปกินอยู่ผู้มันบอมันมีน้ำ
ไปเลยดอก
เพื่อ
นัดนะดอกห้ามหน่อยนะ
บ้า นะ
อยากลงเลย
อยากลงอุ้มลง
มันถอยหลังลงมันดูคือโตต่ำได้ทำหน่อยเอ้ย
มาชากับเพชรบ่
ยัง อยากลงมาโดดน้ำ
โอ้รีเทสแล้วบาด
อะไรบ่ไหวล่ะ
ลงน้ำนี่
กูดูแสบปากแสบปาก
บ่เนยจับน้องเนย ถ้ามันนั่งกินลองเบิ่ง
กินตอนแรกบ่เผ็ด
เด้ใครชื่อมาเบื่อกูเด้
เฮ้ยเอามา เอาน้ำมาให้กินนะ
อมน้ำเยี่ยม
เอาน้ำมา
อมรอดนะ
น้ำนั่นไหลอยู่นั่น
น้ำมันไหลจากจอกกันนะอมเอา
โอ้ยคืนกินโลด
โอมเอา
ไปไปนะ
เอาน้ำในนั้น
บ่ ไปไป
อมมันก็บ่กินเหรอ
อมโผล่ดีไหม
แล้วว่าหากะเย็น อ่ะน้องเด้
เนยจับน้องก่อน
อยากกินน้ำแห้ง
คันห่อสีชมพูน่ะแซ่บได้เนอะลิศ
อันนี้ห่อสีดำเลยอะ
ห่อสีขาวก็มี นี่ห่อสีชมพูนะ สีขาวก็มีชมพูก็มี ไปใส่อย่าพาน้องลงมันหยุดนะ ใช่กันนะ
ฮะยืนเนี่ยไป ดูตัวกินก่อน
เฮายังบอกว่าตัวนี้ได้เท่านะ
เป็นยังคือเผ็ดบ่
เผ็ดแห้ง
ใส่
จะบอกสีสันสีสันมันก่อน
มันได้กี่คือ
ก็โบราณ
หืม
โบราณ
ครับ
เฮ้ย ตักทำให้ถูกคีบมาให้นะ
มันยากเลย
ตักทำให้ถูกคีบมาให้นะ
ถ้าใช่อีก
แนะนำออก
ย้อนน้ำอีก
นะแนะนำออก
เนี่ยตักมาให้นะ
ตักเนี่ยแล้วน้องอยู่นี่
ตักให้นะใช่ผมบัวเปียกนะ เอาผ้าออกนะ เอาผ้าออก
แจ็คยังเพชรรอ
โล
สร้างเล่นน้ำสร้างเล่นน้ำ
ดอกเฮ็ดได้แม่จักบาท
อะโดดอะโดดอะโดด
เวทลูกเวทเวท
มันจะหน่อยมันหลายเนาะ
ของไผนี่อ้าย
หาของอีแม่
ของยาเตื่อยเฮา
เราเอามาส่ง
ร้อยโต100 บาทบ่ แล้วไปกดเองแล้วนี่ เอาขึ้นมา ขึ้นมาส่ง
ขึ้นไป
มา
เปียกแล้วทางหลังน้อง
ใช่ลูก จังได เบิ่งแม่ขนุนนี่เบิ่งเบิ่งแม่
จักโตเลยเนี่ย
ร้อยโต100 บาท
ฮะ
ร้อยโต100 บาท ป้าถูกพี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบ เบิดร้อยโตของยาเตื่อยเนาะอุดหนุนซอยเพิ่นเนาะ เอาก็ไป ที่อันเฮาไปอัน เคยเอาเฮ็ดเฟืองเฮ็ดอัน เฮ็ดเฟืองแล้วก็บักกล้วยเนาะ พี่น้องคือสิฮู้อยู่ดอกแม่น้องไข่ดาวหั่นเด้ อุดหนุนซื้อซอยเพิ่น แมงขนุน ที่ตัวงามๆ พบกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อขอบคุณหลายที่มาเบิ่งมาชมเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบายจุ๊บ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  จุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย